อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับวันนี้นะครับเราจะมางัดนะครับเจ้าคันนูโว All New ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับอันนี้เป็นล็อตสุดท้ายนะครับพอดีผมไปรื้อเจอในโกดังมานะครับเดี๋ยวเรามาลองงัดกันดูนะครับว่ามันเหนียวแค่ไหน สมคำล่ำลือไหมสองท่อนกับท่อนเดียว นี่ครับสองท่อนไร้รอยต่อครับนี่ผมงัดเต็มที่เลยนะควักมาผมก็งัดเลยนะครับ อ่า นี่ weight แปดสิบเจ็ดนะครับนะมีทั้ง bait ทั้ง spin แล้วก็ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะ sensitive มากนะครับอันนี้ผมแค่เขี่ยตูดมันนะครับดูเด็กปลายมันเด้งเลยนะครับก็ใครที่จะไปตีกบยางหนอนยางจัดตัวนี้ได้เลยนะครับ weight แปดสิบเจ็ดก็ตีเหยื่อเริ่มต้น สิบถึงยี่สิบห้า กรัมเออลืมแจ้งนิดนึงนะครับตัวเนี้ย weight มันจะ over คันบ้านเรานะครับสมมุติว่าพี่ซื้อแปดสิบเจ็ดมันก็จะ weight สิบ ยี่สิบบ้านเราฉะนั้นใครที่ต้องการเอาไปงัดชะโดนะครับหรือตีปลาช่อนใหญ่จัด weight แปดสิบเจ็ดนี่ก็เหลือเฟือแล้วนะครับส่วน weight สิบ ยี่สิบนะขอลองหน่อย weight สิบ ยี่สิบ มีทั้ง spin ทั้ง bait นะครับมีแค่อย่างละยี่สิบคันเท่านั้น นี่ครับ weight สิบ ยี่สิบก็จะแข็งขึ้นนิดนึงสำหรับคนที่สายงัดสายอัดนะครับ อ่าขอดู action หน่อยโอ้โหนี่คันสองท่อนหรือเนี่ยไม่มีรอยต่อเลยนะครับก็สำหรับคนที่เน้นพกพาสะดวกนะครับสายคนเมืองหรือบางคนที่ชอบใส่ท้ายรถไว้นะครับเผื่อว่าเลิกงานก็ออกไปตกปลาชิวๆนะครับไม่อยากให้ใครรู้นะครับว่าเราพกเบ็ดตกปลาอยู่ก็จัดได้เลยนะครับ weight สิบ ยี่สิบนะครับมันจะ over ขึ้นหนึ่ง หนึ่ง step นะครับมันจะประมาณ weight คันของ สิบสอง ยี่สิบห้าบ้านเรานะครับใครที่จะเอาไปตี butt bait นะครับตี butt bait อ่าตีกบขาเตะตัวใหญ่หรือหมายที่มันเป็นหมายป่าบัวนะครับผมแนะนำให้ซื้อสิบ ยี่สิบเพราะว่ามันจะประมาณสิบสอง ยี่สิบห้า นะครับความยาวก็หกฟุตหกต่อกลางก็พกง่าย พกพาสะดวกครับความยาวก็เท่านี้นะครับใครที่จะขึ้นเครื่องบินก็สามารถเอาไปไว้ข้างบนได้นะครับเพราะช่วงนี้ก็เริ่มออกเดินทางกันได้แล้วนะครับช่วงท่องเที่ยวนะก็ไม่อยากให้พลาดนะครับกับคันแบบเทพๆนะครับแบงค์ Super X Cross ทั้งเส้น รีซีทแต่งท้ายทรง pin bowling ก็คือดีไซน์ของ Japan เลยนะครับตัวนี้นี่ถ้าแปะยี่ห้อชิหรือไดนะครับอย่างน้อยต้องมีหลักเจ็ดนะครับหลักเจ็ดหลักหกนะครับอ่า ใส่ปลายอย่างดีมาให้เอาเอาอีก อ่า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 อู้เกือบ อ่าโอเค นะครับ ก็รีบจัดมาได้เลยนะครับอย่าลืมแจ้ง weight นะครับมีทั้ง bait ทั้ง spin นะครับความยาวเดียวหกฟุตหก สองท่อนนะครับ bait แปดสิบเจ็ด bait สิบ ยี่สิบ spin แปดสิบเจ็ด spin สิบ ยี่สิบนะครับพิมพ์แจ้งแอดมินมาได้เลยนะครับผมฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะลองไปอ่านเพิ่มเติมด้วยนะโอเคงั้นเดี๋ยวต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ